โอ้สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมเอ่อ Terraria นะครับผมวันนี้ก็เอ่อมาเปิดซีรีส์ใหม่นะครับผมนะเอ่อคือที่ หายหายไปสักพักหนึ่งนี่ก็ไปซ้อมเอ่อซุ่มเล่น Terraria มาสักพักนะครับผมนะว่าระบบเกมนี่มันเป็นยังไงนะเออซึ่งก็โอ้โหลึกลึกพอควรเลย ผมก็เป็นมือใหม่นะครับผมนะ ซึ่งก็เออมีระบบหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้นะ ซึ่งก็นะ วันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมว่า จะสามารถเอาตัวรอดในโลกอันแสน โหดร้ายนี้ได้หรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ครับ torch มาก่อนเลยนะครับผมนะ ก่อนนี้ก็เป็นเอ่อ wooden เอ่อโต๊ะ craft ของเรานะครับนะ เรียบร้อยมาจัดการเลย ผมก็ไปสำรวจ map มานิดหน่อยนะครับว่าไอ้ map นี้มันจะสามารถเอ่อไอเราเนี่ยจะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่นะครับผมนะ ก่อนอื่นก็คงจะเป็น เอ่อจริงๆก็อยากหาทะเลทรายสักหน่อยนะ แต่คงต้องเอ่อรักษาเนื้อรักษาตัวโดยใช้เกาะไม้พวกนี้ไปก่อนนะครับผม อืม อยากสร้างบ้านสักแป๊บหนึ่งแฮะ เออจุด spawn เรามีตรงนี้นะ เออ งั้นก็จัดการหน่อยละกัน โอ้กระต่าย โอ้แตกนะครับ skill สร้างบ้านผมนี่ติดลบร้อยเลยนะเนี่ย บอกไว้เลย นะครับผมนะ เอาลืมเอาโต๊ะ craft ไปอีกปะโท โอ้โห โอเค นี่เป็นฐานทัพลับของเรา ไม่ <laughs> รู้ฐานทัพลับได้เปล่า จะลงถ้ำกันดีกว่านะ นี่แค่เดียวมันจะรอดไหมวะ มันจะมีกับดักไหมเนี่ย คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนต้นเกมก็คือกับดักนะ <laughs> โอเค เอ่อเอาไฟมา เฮ้ย เสียง เสียงแบบนี้มัน เอ่อ หนอนร้าย หนอนร้าย <laughs> ร้ายมาก โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะอุ้ยมี เอ่อ โอเค มีสลามอยู่ สามารถครับ คบไฟได้อีก ยี่สิบหกอัน โอ้โห หมักไปเลย มันจะมีกับดักไหมวะ ดูให้ดีนะครับผม <laughs> กับดักนี่สามารถฆ่าได้แบบง่ายดายเลยนะ โอ้ เดี๋ยว นั่นใช่ไหมนะโอเคไม่ใช่ ก็อยากหาใยก่อนนะครับ เอามาทำเป็นโยโย่นะครับผม นะ เอ้า แล้วนี่ศพใครเนี่ย อันนี้เป็นศพตูนี่หว่า อ๋อ จำได้แล้ว โดน เอ่อ กับดักทับตายนะครับผม <laughs> ตรงนี้มาสำรวจครั้งแรก เอ่อ โอ้โห แล้วเจอสลามอีกแล้วบาโถเอ้ย เกลียดมึงยังเลย สลามแดงซะด้วย อืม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  หมดเข้าไปที่หน้า โอ้ Jesus Christ โอ้เจเป็นแร่เหล็กนะครับผมแร่เหล็กหรือแร่อะไร อ๋อแร่แร่แพลตินัมปะเนี่ย เอ้ยแพลตินัมว่ะ โอ้มาก็เจอแพลตินัมเลย คือเกมที่เป็นเกมลงถ้ำเลย ต้องหากล่องสักกล่องหนึ่งอาจจะมีอาวุธที่สามารถทำให้เราแบบ อยู่ต้นเกมได้สบายๆนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ยข้างใต้นั่นน่ะ แมงน้อย แมงร้าย <laughs> นี่ตีทิ้งหมดเลยโอเคข้างบนนี่เหมือนจะเช้ายัง มันยังมืดอยู่เลยโอ้แล้วพระจันทร์เป็นแบบเขียวขจีโอเคงั้นเราเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่าโอ้ my god ยังเดินทางไม่ทันไรเจอซอมบี้บ้านี่อีกแล้ว เออดีเราได้ดาบสุดโหดมา Legendary แบบออฟดาบไม้สุดโฉดของเราโอ้โหได้ เฮ้ยอ้อโห แรงจัด แรงจัดจัด อืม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 โอ้โหโอ้โหแย่ละแย่ละอืออือตาย ลงไปตายซะโอ้ยโอ้ เออตายโอ้โหไม่อยาก survival ตอนกลางคืนเลย มันระทึกเหลือเกินแต่ละอันที่มันมาเนี่ย โดดโอเคเฮ้ยตาไอ้ลูกตาลายเอ้ย เอ้ยแย่ละ แย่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 มากแย่มาก เอ่อ เฮ้ยโอ้โหอยากหลบมากแต่หลบ
お前はもう死んでいる。
ไม่ได้โอ้ย ลูกตาลาย ไอ้บ้าอยาก สำรวจแล้วอ่ะข้างล่างถ้ำมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ เราไม่อยากขุดลงไปข้างล่างด้วยดิ หืมลูกตาเขียวโอ้ ไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้า วิ่งละ มาทำไมมาทำไม ไอ้ตาบ้า จะออกผจญภัยเว้ยอืม โอ้โหมันเก็บเงินเราไปด้วยอะไรอะไร แกคิดว่าแกจะต่อกรได้งั้นเหรอเฮ้ยเรานี่มันเทพจริงเอ้ย วู้ เฮ้ย ซอมบี้ เออซอมบี้บุก โดดหลบโอ้โหมันโดดมาใส่หน้าร้อย
Nope.
แย่แล้วทุกคนอ้า ตายอีกแล้วโถ ละนี่ถิ่นพี่น้อง พี่มาแล้วพี่จะมาครองราชย์แถวนี้แล้ว ไหนใครทำอะไรเราได้วะเฮ้ยโอ้โหทันตะวันของจำเป็นเลยเนี่ย เจ้านี่สามารถช่วยลดศัตรูแถวแถวบ้านเราได้แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะเนี่ยของดีเก็บก่อน เรื่อยๆตียาไปเรื่อยๆเผื่อได้โอ้เอ้ยทะเลทราย เอ้ยอยากมาพอดีเลยแต่ข้างล่างนี่เหมือนจะมีอะไรสักอย่างไหม อยากได้เอ่อพวกกล่องอะไรอย่างเงี้ยไปหลีกไป หลีกไปเพื่อน มีแบบกล่องแบบ รับแลป่ะ โอ้โหนี่มันรับแลจริงๆรับรับมากไม่ไม่มีอะไรเลยข้างล่างเนี่ย โคตรขยะ โอ้โหเป็นถ้ำหลอกหลอกควายนะครับเนี่ยมีควายมาตัวหนึ่งตกลงมาแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ <laughs> อะไรน่ะ เฮ้ยหลบอืมมันต้องเก่งการหลบนิดนึงเฮ้ยโอ้ยนี่มันโคตรทะเลทราย เฮ้ยย่าโหโอ้ นกอีก่อยเย่ละ เฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้เย่แล้วโอ้เจอหนอนอีกโอ้ยหนอน นกนี่ก็ลำบากแล้วเจอหนอนอีก โอ้ย ตายตายกูตาย เออตาย ขุดลงข้างล่างเลย นี่คือวิธีเดียวที่สามารถเอาตัวรอดในทะเลทรายโหดร้ายนี้ได้ สอยสอยเข้าไปอืมลงมาบล็อกนึงแค่นี้ทำอะไรไม่ได้แล้วสิ่งคือสิ่งที่ไม่อยากเจอมากที่สุด <laughs> ไบโอมเอ่อคอรัป ไม่นะ นี่มันคอรัปไลน์นี่หว่า <laughs> แย่ละ เฮ้ย อยากไปข้างซ้ายอ่ะแต่ว่า โอ้โห
สวัสดีครับ
ผีไอ้กระดือไอ้กระสือไปละ เฮ้ยอย่ายุ่ง <laughs> ทีเดียวตาย โอเคได้เตามาแล้วมา เจ้าเตาตัวนี้ก็สามารถเอ่อทำให้เรามีแร่สุดโฉดลงมาได้โอเคโอ้โอ้ โอเคโอ้โหแล้วดูฟาร์มแร่มาโห ได้นิดเดียว เออโอเคก็พอทำอะไรได้แล้วมั้งผจญภัยโว้ย ที่ด้านขวานี่เป็นทะเลทรายวิ่งมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเปล่า นี่มันนี่มันเอาชีวิตรอดจริงๆเลยเนี่ยคือแบบมันไม่มีอะไรเลยอ่ะคือแบบเรามือใหม่เราไม่รู้คือ ไปฝึกเล่นมาก็จริงแต่ว่าสิ่งที่รู้ก็คือน้อยมากเลยอ่ะโอ้โห โอ้แล้วอะไรวะเนี่ยคืออะไรต้นกระบองเพชรต้นนี้ <laughs> แล้วมันถึงลอยได้ยังไงกันนะ โอเคไอ้ข้างล่างนี้มีอะไรป่ะ โอเคไม่น่ามีอะไร เคยวิ่งมารอบนึงแล้วแต่ก็น่าจะตายก่อนเพราะอะไรสักอย่าง โอเค วิ่งไปเลยด้วยความเร็วสูงนี่ไงศพศพอยู่ตรงนี้อยู่เลย เออ ข้างล่างนี่มีอะไรป่ะ ไหนดูสิ โอ้โหมีโอ้โหทำไมกูชอบเจออะไรอย่างนี้ตลอดเลยวะ โดนเจเบ็ด โดนหลอกโอ้ยสลามตกใส่หัวอีกอืมซะหน่อยไม่เราอ่ะ เว้ยวิ่งมาตั้งไกลได้เจอ แค่ทะเลทรายเองเหรออันอันแห้งแล้งเนี่ยทะเลทรายอันแห้งแล้งโอ้โหเจอไอ้ตัวบ้านี่อีกแล้วไอ้หนอนไอ้หนอนดิน อืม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 ตีแรงขึ้นเยอะ ไหนมีอะไรไหนดูซิ เอ้ยทำไมมันเริ่มเขียวมืดขึ้นเรื่อยๆวะ กูต้องมาเจออะไรแปลกๆแน่นอนโอ้โห
Hey.
แล้วดูมันให้เราเจอดิโอ้กูจะมาจนภัย นี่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 ไอตัวนี้มันตีแรงชิบหายเลย เออ เออนี่ไงเดี๋ยวเอาเอานี่ปิดรูก่อนเดี๋ยวมันขึ้นมา นี่ไงปิดเลย ปิดหัวไปเลย ให้ตายเถอะต้องมาเจอบนไบโอมนี้ด้วยวะ มันมีข้างเดียวไม่ได้ทำไมมันต้องมีสองข้างเลยเนี่ย เซ็งยัง แต่บอส biome นี้นี่บอกเลยว่ากากมากเลยนะ ไอ้บอสหนอนน่ะ น่าเป็นบอสที่ง่ายที่สุดแล้วมั้ง มั้งนะ มั้งนะ เฮ้ยอย่ายิงนะเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ว้าว